สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่าริคเตอร์นะครับ และวันนี้เพื่อนๆขอให้เล่นริคเตอร์ป่าเข้ามานะครับ เราก็จัดให้เลยก็ ใช้ skill หนึ่งนะ ใช้ skill หนึ่งค่อยๆเลี้ยง stack ไปครับ ไม่ต้องรีบฟาร์ม โอเค โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> อันนี้ เอนโซเข้าป่าผมตั้งนานแล้วนะ เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง ถึงกับเพ้อ ไปอันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับอย่าเพิ่งรีบร้อน แม่ผมไม่ลาก buff ฟ้าเข้ามาในพุ่มนะ มันจะ ผมก็จะบ่นเหมือนกัน จริงอ่ะเอ๊ะทำไมไม่ประกัน buff ฟ้าให้ผมแม่ โดนเลยอะไรอย่างงี้ จริงๆก็น่าจะ save ตั้งนานแล้ว ช่างมันเถอะ เจออย่างนี้ทุกวันนะช่างมันช่างมัน ไปกันต่อที่เลนกลางนะจังหวะนี้เรา เปิดก็ให้ แช่พุ่มเขียวงัดหนึ่งงัดสองตัว ว้า ลืมบอกเพื่อนๆเลยครับวันนี้เราเอา rune คี16มานะครับเพื่อให้มันฟาร์มเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะฟาร์มเร็วขึ้นแหละแต่นิดนึง ก็ใช้เป็นเลด Assassinate Dragon Claw นะครับ ให้มันแบบติดคลิปนิดนึง ไม่เอาเลยกัน ไม่เล่นก็ไม่เข้าครับไม่เล่นเราก็ไม่เข้าเราฟาร์มต่อดีกว่าครับ แน่นี่มี solo queue ว่ะโคตรเดือด มันจะช้าๆหน่อยนะมันจะช้าๆหน่อยมันจะอึดอัดหน่อยครับคนที่เล่นแบบ assassin มาเล่นป่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะอึดอัดหน่อยมันจะช้าหน่อยเป็น fighter ฟาร์มเลยครับ โอเค แล้วก็ลงมา gank เหมือนเดิมครับ
これが神の望んだ興行だとでも言う。
จะได้หรือเปล่าในจังหวะนี้แล้วงะ มันสไลด์ออกไปได้แล้ว flicker ไปครับแต่ว่าตัวนี้ติดอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยครับเสีย flicker ทั้งคู่ มันเร็วไปหน่อยครับตอนที่ เจ้าหัวเห็ดมันสไลด์ออกไปครับก็เลยงัดไม่โดน แต่ว่าก็ยังได้ในส่วนของ carry ฝั่งตรงข้ามมาก็ถือว่าคุ้มเนี่ย ได้กันดีอยู่ โอ้ยงุดหงิดว่ะชาม ฟาร์มช้าเหลือเกิน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมตัด ดีกว่าเอาแค่นี้เอาแค่ช่วงแรกแค่แบบรู้ความรู้สึกความลำบากของในการฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดตอนที่ฟาร์มออกแล้วกันเล็กๆน้อยๆ เอาพวก object ไปก่อนนะครับ แล้วมาดักตรงนี้ เหมาะเจาะหรือเปล่า โอเคเอลซูกลับบ้านเพิ่งเห็น เอลซูกลับบ้านเคลียร์เลยครับเคลียร์แล้วจังหวะใช้ flicker เข้าไปแล้วเพื่อนมานี่มานี่เร็วๆเร็วๆวันเดือนกูเปิด jungle ต้องเปิด jungle ต้องเปิดแล้วออกเลยครับผม มาตอมเรื่อยๆครับใครเสีย flicker ไปเราก็จะจัดการในทันทีทันใด ตายหมายถึงกูได้ตาย เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาโดนลำสี่โดนลำสี่เรียบร้อย ยก flicker ออกไปได้ครับยีน่า
刀で全ての戦いを片付
ไม่ เอฟเฟกต์วัยรุ่น มันเริ่มบ้าครับจังหวะนี้ฟอเรนโนโดน solo queue ก็เริ่มบ้าครับ เริ่มงอเงกันเล็กน้อย คือเมื่อกี้เขาเล่นล่างกันอยู่ใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะ ดูไม่ทันเหมือนกันก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นปะแบบ solo queue อะไรอย่างเงี้ย
がこうし合った。これが神の望んだ興行だとでも言う。
เพื่อนเริ่มคือเอกคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์นะครับ แพ้เอง ตามตูด เดี๋ยวเขาแบบเอ้ยไม่ว่าเดี๋ยวถอยเลยเพื่อนถอยเลยเพื่อน แหลมแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยเราจะจดจำนายเอลสุ damage มันปิดใครไม่ค่อยได้ครับ แต่ก็มีอ่ะ เดี๋ยวจะเล่นยากพวก fighter ป่าแบบธรรมชาตินะก็นั่นแหละ
和の刀は
ตอนนี้ก็กำลังเดือดแล้วฟลอเรนติโน ไปอีกหนึ่งผมว่าผมต้องไปทำคลิปบนให้ก่อนครับ ไม่ตีครับอ่ะไปตีมังกรนึกว่าจะมาตีให้เพื่อน เราต้องเคลียร์ให้ก่อนครับ เคลียร์ wave เลย ตัดปัญหา
オロチにいくつ頭があろうと
<laughs> ตัดปัญหาการบ่นเคลียร์ wave ไปก่อน มา ตอนนี้ item จะเป็นล็อกกี้นูตนะล็อกกี้นูตแล้วก็จะเป็นแบบสายออมนิอาร์มไปเลยครับ กลับมาฟาร์มต่อเล็กน้อย ลาก็เหมือนกำลังจะโดนนะครับ
神もこれは贅沢だと感じる。
ล่าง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 เล่นล่างดีกว่าเพื่อนเคลียร์กลางแล้วก็พาคิกซี่เดินเลยครับ ไปเพื่อน มาทางนี้เลยหมาจิ้งจอกต้องเสีย skill dash ออกไปครับแล้วตรงนี้มีตัวหนึ่งแน่นอนเพราะว่าเราเห็นเขาโผล่ตรงกลาง2ตัวครับ ให้เพื่อนไปให้เพื่อนไปตรงนี้เราดักตรงนี้ดีกว่าครับ ไม่มีใครผ่านมาอยู่ที่เลนกลางกันหมดเลยครับ รู้สึกว่าเหมือนจะไปอีกหนึ่งแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติของ offlane นะครับก็ด้านล่างโดนด้านล่างได้ฝั่งตรงข้ามมันก็จะโดนนะครับฝั่ง offlane ก็จะโดน ก็เข้าใจได้ <laughs> ว่ากูเล่นตลอดโดนตลอด แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราจะมาแล้ว จังหวะรอเพื่อน เก่งคนเดียวไม่ได้จริงครับเกมนี้ต้องเล่นกันเป็นทีม เมื่อกี้ผมพยายามยื้อให้เพื่อนมาอยู่นะครับที่แบบเดินเดินแล้วกักกักอ่ะผมพยายามยื้อให้คิกซี่มาแบบหรือใครมาก็ได้ครับ แต่ต่อเติมในเรื่องของจังหวะการเล่น ดาบสีฟ้าดาบแม่น้ำค่อนข้างดีเลยนะแต่ก่อนมันไกลกว่านี้ผมคิดถึงแบบริกเตอร์ตอนไกลกว่านี้นะดาบแม่งแบบประมาณ8 เมตรได้อะโคตรไกล อันนี้ก็สั้นลงนะครับ เดี๋ยวน่าจะแดดร้อน เมืองไทยน่าจะแดดร้อนนะครับตอนนี้ดาบก็เลยสั้นลง เขาได้หด
だとでも言うのか。この力で我が関
ตอนนี้จริงเราควรกลับบ้านนะครับแล้วก็ค่อยมาฟาร์มเถอะ
ますます強くなるがな。
เสียเวลาครับ ฟาร์มกันต่อ มาเดี๋ยวตัดช่วงนี้ออกแล้วกันนะครับ ยังไม่ทันไรเลย ยังไม่ทันได้ฟาร์มเสร็จเลย บวกกันแหละ แต่ว่าได้ไปครับในช็อตนี้ เราจะไปช้าหน่อยอะ เราจะไปช้าหน่อยแต่ว่าน่าจะได้สักหนึ่งตัว ดูทรงนะตรงนี้โอ้ หนึ่งสองสะบัดยังได้อยู่ในดาบแม่น้ำ โอ้ตี object ยากมากเลยวะเราเพิ่งไปตี Dark Slayer กันมานะครับ เพราะฉะนั้น ดีนะเพื่อนติ๊กบอก ไม่ได้ดู map เหมือนกันนะว่าหยานอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ได้มี map minimap เพื่อนติ๊กบอกอยู่นะครับ แต่ดูอยู่ จำได้ว่า มันมีตัวหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับเพื่อนก็เตือนความทรงจำให้เลย อยู่ตรงนี้เพื่อน ไม่ตีดีกว่าแม่ง ถ้าเป็นพวกเพนพวกนาคอสอะไรก็ตีได้ส่ง buff แต่อาจจะนานหน่อย แต่เป็นริกเตอร์ตีไม่ได้ครับเพื่อนถอยกันหมดเลย โอเค อีกสักอัน ตอนนี้ก็มี Broken Spear ให้เลือกนะครับ ผมก็จะเลือก Broken Spear อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไป build Omni Arms กัน เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะขึ้นเป็น Omni Arms ก่อน Broken Spear เราขึ้นมาทำไม เรามีล็อกกิโดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แล้วลำว่ะแล้ว กูว่าโดนสวนนี่ดึงจับ แล้ว ดี อันนี้มีเพื่อนช่วย แม่ถ้าจังหวะเมื่อกี้ตายนะ มีพิมพ์อะบอกเลย ขึ้นไปเล่นกับยีน่าดีกว่าครับ ผมว่าเราเอาป้องบนดีกว่านะ สไลด์ รอจังหวะ โอเค หมดเพื่อน อย่าเพิ่งใช้แบบ skill เยอะนะครับ จริงๆริกเตอร์กับยีน่ามันค่อนข้างจะสูสีกันอยู่นะ หมายถึงในการชนเลนนะครับ โอ้โอ้โอ้ จึ๊ก โอเคได้อยู่ ตรงนี้ไม่ได้ละ ตรงนี้ไม่ได้ละ ตัวใครเดินมันเด้อ ไม่ได้ยังรอด ผมไปคิดว่านายจะรอดก็ถึงตรงนี้ว่ะ แต่ว่าเราก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> นี่ไม่น่าเลยน่าจะวิ่งหนีไปครับ เรียบร้อย มาเรื่อยๆครับ ไปรำใส่เขาโดนรุมมาร้องเรียบร้อยครับ คือทั้งทีมแล้วนะ มีแต่ผมนะตอนนี้แบบ ยังไม่ได้อะไรครับ ก็เลยตามน้ำไปอุ้ย ไม่มีใครเห็น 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 ตัดตรงนี้ออก ไอ้ Hutton ตัดตรงนี้ออก <laughs> ล้อเล่นผมก็ใส่ไปกันเลยครับ ใส่ไปเลยผมไม่ลบออกเลยอันไหนพลาดผมก็จะ ใส่อย่างนั้นแหละ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ต้องให้เพื่อนมาช่วยตี object นะ ไม่แนะนำให้เอามาฟาร์มแล้วกัน อันนี้เป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันนะครับ ล่างเลย เราตี Dark Slayer แล้วก็ปล่อยล่างครับ เอนโซ เอาแล้วว่าจังหวะนี้ฟอร์เรโนเปิดตัวเปิดพญาตัวเปิดเจ้าพญาแล้วจังหวะนี้เข้าดีครับเพื่อนเปิดให้กันนี้ต้องเข้าดีครับ โดนตันโดนสตัน แล้วหลังเข้ามาเป็นตัวของบอสแมปครับหยานเรียบร้อยครับหนึ่ง เข้ามาแบบทรงๆแบบนี้ส่งคนเดียวครับ และงัดอีกทีงัดอีกทีหนึ่ง ดีไปเชื่อมา ต้องหอยออกไปก่อนแล้วอ้าว ชิบหายแล้วเพื่อนกูหายไปโดนวะโอ้โห โอ้โหตอนแรกกูอยู่กันเต็มเลยนี่ว่า <laughs> มาว่ะยีน่าและเห็นหน้าผมต้องหนีครับ เห็นหน้าริคเตอร์ป่าเป็นต้องหนี มันของจริงว่ะ เฮียโตมันอ่อนนี่เขาน่าจะสู้ไปแล้วแต่เขาเลือกที่จะหนีครับแสดงว่าฮาคิเราก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ ฮาคิราชัน ไปต่อครับ ดิวิเชอร์ใช่ไหมตอนแรกผมว่าตอนแรกว่าจะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับแต่อาจจะยืนไม่ได้ด้วยความที่มันมีขวานอันเดียวผมต้องใช้ดิวิเชอร์มาช่วยยืนกลับมาหลอกนะครับเข้ากลับมาหลอกเลยเกมนี้ ฝั่งนี้ โอเค กำลังเดาทิศทางอยู่ครับเวลาที่เขายกก็ไอ้พวกเอนโซมันจะสไลด์ไปข้างหลังใช่ไหมก็ดักตรงนั้นนะครับ แต่ไกลอยู่นะเราไปคิดทั้งสองแดดเลยเนี่ยครับ เอาละโอ้โหที่โชว์พาเอา อะคอ โอเคเอาใหม่ <coughs> ขอโทษครับ จบเกมนี้ผมว่าไปกินน้ำมะนาวซะหน่อยอะ คอเริ่มไม่ไหวละ งัดหนึ่งงัดก็ถามว่าแรงไหมก็แรงในเรื่องของไอเทมแหละแต่ก็ถามว่าเอามาฟาร์มดีไหมก็ไม่ครับ ตายตอนก็อตเยอร์เกิดเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนดีกว่าครับถ้าทรงนี้นะ ยังมีแถบของเอลสุอยู่นะครับ โซนไปเรื่อยโซนไปเรื่อย รอฟอร์เรนรอฟอร์เรนรอฟอร์เรนไม่ได้ทะเลาะกันนะครับเราต้องรอไว้ก่อนยังไงก็ทีมเดียวกันเอาแล้วว่ะ แล้วปาดไม่โดนแบบนี้ แล้วเข้าตัวถึกซะด้วยเพื่อน กลับมาช่วยเพื่อนก่อนกลับมาช่วยเพื่อนก่อน ได้เลยโอ้โหเข้ามาปาดหนึ่งทีแบบนี้ดีเจนุ้ยกลับไปภาคครับ ภาคดีเจจันทร์ถึงศุกร์เลย <laughs> นี่อติเข้าไปเนอร์สฟิกเกอร์เรียบร้อยครับในจังหวะนี้เราใช้ฟอร์สไบในการสโลว์ จังหวะเมฟนึกว่าจะไม่ได้แล้วตอนนี้เราได้กอสเลเยอร์แบบสบายสบายครับ มาหลอกโดนเปิดแท้ๆแต่เรายังกลับมาได้ครับถือว่า เล่นดึงๆให้เพื่อนเล่นดึงๆให้เพื่อนนะครับตอนแรกเราอาจจะไปเข้าดีเจนุ้ยแบบเต็มระบบก็ได้ครับแต่เพื่อนโดนผมก็ต้องไปช่วยเพื่อนกัน โอเคกลับบ้านนะครับแล้วก็ reset กันก่อนแล้วบอกเพื่อนว่า ทำ3เลนครับ ไม่มีคนทำเลนบนเลย พิมพ์ทำไมวะ นี่เอโซโผเขาถึงจะไปครับ จังหวะ หมาล่าเนื้อ ไปกัน2คนเลย งั้นเอาป้อมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอนโซตายก็ได้เอนโซตายก็ดีครับแล้วโห step เกี่ยว creep แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับ ต้อง wave กลางแล้วว่าถ้างั้นนะ เอลสูมาได้อยู่ รอเล่นครับจังหวะที่ กูเปิด ulti แล้วคู่เพื่อตีป้อม <laughs> โอเค แม่ ยังติคู่ กูจะเข้าไปล้ำสุดเลยฟอริโดเราเอาเรื่องอย่างเงี้ย จังหวะลุยวันเดือนกูเปิด มันแดดออกไปทางแมงแล้วกูตีป้อมละ อย่าแดดก็แดดกูตีป้อมละ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับริคเตอร์ป่านะครับก็อันนี้ ไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นแล้วกันเพราะว่าโอ้ ผมให้เพื่อนดูอ่ะกว่าจะฟาร์มเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วก็ถามว่าออก damage มันแรงไหมแรงครับแต่มันไม่พิวพวกนาคอสหรือว่าเพนที่แบบมี skill หลบมี skill หนึ่งในการออกอะไรอย่างพวกนี้เนาะอันนั้นก็ไปทำเลนป่าหรือว่า split lane ได้ง่ายกว่านะครับริคเตอร์ก็เอาไป offlane หรือว่าโรมมิ่งอ่ะดีแล้วนะครับผมก็เป็น content ขำๆแล้วกันก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจในณตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆอยากจะขอตัวอะไรนั้น สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม